สวัสดีค่ะทุกคนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะว่าตอนนี้เฟเธอร์เวทเนี่ยเงียบเหงาเหลือเกิน ดูตะวันฉายต่อสู้คนเดิมๆผลก็ออกมาเหมือนเดิม อยากเห็นตะวันฉายเนี่ยเจอคู่ต่อสู้หน้าใหม่ๆบ้าง นาบิลเนี่ยนะคะเพิ่งจะอายุ 20 ปีและเขาสูงถึง 194 เซนติเมตรร่างกายของน้องนะคะยังโตไม่เต็มที่กระดูกมวลกล้ามเนื้อเนี่ยยังจะโตกว่านี้อีกเยอะ มันจะถึงจุดจุดหนึ่งที่นาบิลเนี่ยจะไม่สามารถทำน้ำหนักในรุ่นแบนตัมเวทได้ และในท้ายที่สุดนะคะ เขาต้องขยับขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวทมันก็ไม่ได้ผ่านมานานเท่าไหร่นะคะ ที่นาบิลเนี่ยยังต่อสู้อยู่ในรุ่นฟลายเวทแต่ก็ต้องขยับขึ้นมาในรุ่นแบนตัมเวทเนื่องจากว่ามันยากเหลือเกินค่ะทุกคนยากที่จะหาคู่ต่อสู้ให้นาบิลในรุ่นฟลายเวท ทุกคนก็มีมุมมองมีความเห็นส่วนตัวของตัวเองต่อนาบิลใช่ไหมคะ และนี่คือความเห็นของแอดค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นาบิลเนี่ยไม่เคยเกี่ยงไม่เคยเลือกคู่ต่อสู้ของเขาเลย เขายินดีที่จะเจอทุกคนที่ทางโปรโมชั่นประกบให้เขา ตอนที่น้องอายุ 19 ปีนะคะ น้องเนี่ยต่อสู้กับซูเปอร์เล็กคนที่เก่งที่สุดในมวยไทยปอนด์ต่อปอนด์และเพิ่งจะตกลงต่อสู้กับคนที่ตัวใหญ่ที่สุดคนที่เป็นตัวบัคของรุ่นแบนตัมเวทอย่างนิโคคาริโล ซึ่งน้องก็รู้แค่ในระยะเวลาเพียงสั้นๆนะคะ น่าจะประมาณเดือนนิดๆก่อนการชก แต่นาบิลเนี่ยก็ยอมรับการต่อสู้ครั้งนี้ และเราจะได้เห็นกันว่าเป็นยังไงค่ะในศึก ONE 170 ที่แอดพูดมาก็เพราะว่าอยากให้เห็นว่านาบิลเนี่ยเป็นคนแบบไหนและเขามีความคิดมีแนวคิดยังไง แม้แต่การพ่ายแพ้ที่เขาได้รับตอนต่อสู้กับซูเปอร์เล็กนะคะ เขาเอามาพัฒนาตัวเองได้ดีมากๆ เขาปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองที่เขาพลาดตอนที่ต่อสู้กับซูเปอร์เล็ก เวลาแอดมินดูสถิตินักมวยนะคะ จะดูทั้งหมดทั้งชนะและแพ้ค่ะ โดยเฉพาะแพ้ค่ะ เพราะจะได้ดูว่าพวกเขาเนี่ยพัฒนาและปรับปรุงด้านไหนมาบ้างแล้ว ส่วนตะวันฉายนี่ก็กว่าจะมาอยู่จุดนี้ จุดที่เป็นดาวเด่นก็ผ่านอะไรมาหลายอย่าง คนมันเกิดมาเพื่อที่จะเป็นดาวเด่นอะนะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่จริง ๆ คนที่เป็นแฟนมวยตะวันฉายที่ติดตามกันอย่างจริงจังเนี่ยนะ ก็น่าจะรู้กันนะคะว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ตะวันฉายเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบความท้าทาย เจอคู่ต่อสู้บิ๊กๆก่อนหน้านี้นะคะเขาก็พูดตลอดนะคะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะปะทะกับชิงกิสอาลาซอฟเพื่อชิงเข็มขัดแชมป์มวยไทยเฟเธอร์เวทของเขา แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าด้วยสาเหตุใดที่ไม่ได้เจอกัน จนตอนนี้เนี่ยชิงกิสก็ออกจาก ONE ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตะวันฉายปะทะนาบิลเป็นไงคะทุกคนต่อให้ใครหลายๆคนบอกว่าคู่เนี้ยเจอกันไม่ได้นะเขาซ้อมมาด้วยกันเขาสนิทกันเหมือนพี่น้องแต่ทุกคนอย่าลืมกันนะคะว่าการต่อยมวยเนี่ยมันเป็นอาชีพของพวกเขาทั้งสองคนพวกเขาต้องหาเงินค่ะแล้วต้องการเป็นที่หนึ่งด้วยคู่นี้นะคะแอดมองว่ายังไงก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอนแต่มันก็อยู่ที่เวลาเท่านั้นค่ะและเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ได้จัดนะคะจะเป็นที่สนใจจากผู้คนแบบมากๆแบบมากๆแน่นอนอย่างแรกนะคะคือพวกเราเนี่ยก็เห็นมาหลายคลิปแล้วนะเวลาเห็นพวกเขาเนี่ยซ้อมด้วยกันพลังตะวันฉายเยอะมากแต่ถ้านาบิลขึ้นมาเฟเธอร์เวทจะเป็นยังไงไม่ใช่แค่จากผู้ชมนะคะที่เขาจะได้รับความสนใจจากสปอนเซอร์ต่างๆอีกคงมาหาสองคนนี้กันเยอะมากแน่นอนเพราะยิ่งคนสนใจนะคะสปอนเซอร์ก็จะยิ่งได้พื้นที่เยอะในการโฆษณาของเขาเชื่อไหมคะว่าบางทีนะคะพวกนักมวยตัวท็อปๆเนี่ยได้ค่าสปอนเซอร์มากกว่าค่าตัวอีกแอดหมายถึงในต่างประเทศนะคะแต่จะได้เยอะหรือน้อยนะคะแค่มีคนมา support มาสปอนเซอร์เนี่ยมันก็ดีมากแล้วใช่ไหมคะที่น่าสนใจระหว่างคู่นี้คืออะไรรู้ไหมคะตะวันฉายเนี่ยเตะหนักมากเตะกระดูกหักก็ทำมาแล้วในขณะที่นาบิลเองก็ตัวบางๆถ้าเจอแข้งตะวันฉายเข้าไปจริงๆเนี่ยไม่เหมือนตอนซ้อมนะคะถ้าเจอแข้งจริงๆเนี่ยจะรับไหวไหมส่วนนาบิลเนี่ยก็คีบแทงเข่าเก่งมากถ้าตะวันฉายไปอยู่ในจุดนั้นจะทำยังไงจะทนเข่านาบิลไหวไหมนี่ค่ะเป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมันคือกีฬานะคะทุกคนในเมื่ออยู่ในวงการเดียวกันเนี่ยมันหนีกันไม่พ้นอยู่แล้วยังไงก็ต้องเจอกันทุกอย่างมันเริ่มต้นบนสังเวียนแล้วก็จบลงบนสังเวียนเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นไม่กระทบความสัมพันธ์พี่น้องหรือความสนิทที่เขามีต่อกันแน่นอน แอดเนี่ยจำไม่ได้นะคะว่าเคยเห็นที่ไหนนะคะแต่เคยอ่านผ่านเจอจริงๆนะว่า ฝาแฝดที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยแล้วต้องขึ้นชกกันเองเพราะว่าคู่ต่อสู้ของอีกคนเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้ ไม่รู้นะว่าเห็นที่ไหนมาแต่ว่าเห็นมาจริงๆถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้นะคะเอามาบอกแอดหน่อยนะพยายามหาแต่หาไม่เจอจริงๆเพราะเห็นผ่านๆมานานมากแล้วหรือถ้าแอดจำผิดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะพอยนะคะคือยังไงคู่นี้ต้องเจอกันแน่นอนและมันก็อยู่ที่นาบิลด้วยว่าจะขยับขึ้นไปในรุ่นตอนไหนและสุดท้ายนะคะทุกๆอย่างมันจบบนสังเวียนค่ะอย่าคิดมากกันค่ะทุกๆคนมีความคิดเห็นยังไงคะถ้าคู่นี้เจอกันคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ